Summer after high school when we first met, we make out in your Mustang to Radiohead. And on my 18th birthday, we got matching tattoos.
ROOSUFLOOD ทำไมต้องนำเสนอคลิปของเราผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ เพราะมันฟรีครับ
อุ้ยเจ็บปวด
<laughs> แค่นั้นเลยเพราะว่าเราแบบเราเริ่มต้นกันแบบอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าไม่มีตังค์ไม่มีอะไรอ่ะเราก็ เลยต้องทำอย่างที่ทำอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็คิดว่าวันเนี้ย หนึ่ง มันเหมือนเป็นคำถามที่ย้อนแย้งกันเองในตัวนะแต่เรารู้สึกว่ามันตอบได้คือคนบอกว่าเราเห็นโซเชียลเน็ตเวิร์กข้อมูล over ข้อมูล flood แล้วเราก็ทำข้อมูลอีกชุดหนึ่งผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แค่ค้นหาคำว่าน้ำท่วมใน google.com ก็จะเจอผลการค้นหาถึง 36 ล้านรายการ ทีนี้ยังไม่ทันที่น้ำจะท่วม ก็เจอข้อมูลท่วมซะก่อน การเสพข้อมูลจำนวนมาก จะยิ่งทำให้เราตื่นตูมโดยเปล่าประโยชน์
คนก็มีคำถามนี้แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำคือมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือการทำความเข้าใจกับข้อมูลใช่ไหมสองคือเอาข้อมูลที่มีอยู่แล้วมาจัดระเบียบอะ
อืม
มาจัดระเบียบให้มันรู้ลำดับขั้น1
อืม
2 3ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราเลยเข้าใจได้ว่า ทำไมต้องโซเชียลเน็ตเวิร์กมันจะไม่ flood ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
เราตอบว่าเราเอาข้อมูลนั่นแหละมาจัดระเบียบมากกว่า
ตอนเราแชร์ค่ะ เราคิดไหมว่ามันจะมีอำนาจพลังมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่จะล้านแล้วนะ
ตอนแชร์คลิปนี้ใช่
ใช่
ไม่คิด
ไหม
ตอนที่ตัดสินใจว่าโอเค
เลย
YouTube แล้วกัน จิตอาสาลง
ไม่คิดเลยไม่คิดเลยว่ามันจะแบบคน
YouTube อะไรอย่างเงี้ย
จะฮิตขนาดเนี้ยคือเราแค่รู้สึกว่าเราทำสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราทำสิ่งที่เราทำได้เหมือนอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่า
อืม
ก็ทำเนี่ยแหละเราคิดว่าเราทำได้ว่ะทำดีกว่าแต่พอผลออกมาแล้วมันแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ
มันเหลือเชื่อเนอะมันเกินคาด
มัน
สุดท้ายคลิปของเราก็มีคนเลือกที่จะมาดู และลูกกอล์ฟบอกเลยตอนนี้ว่าแทบจะเป็นข้อมูลหลักๆใน YouTube เลยก็ว่าได้นะคะ
ถูก ที่คนรอดูเราได้รับความรู้ใหม่ๆ
ใช่แล้ว รู้สึกว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำไมคนถึงมันมาดูคลิปของเรา
เราไม่อยากพูดว่าของใครดีกว่าใครหรือว่าอะไรยังไงมันแบบเพราะจะอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าทุกคนมันมีฟังก์ชันของเขาอ่ะมัน
ค่ะ
อ่า
มีฟังก์ชันของตัวเองอาจารย์ศาสินก็ต้องพูดในนามของนักวิชาการสปภ.ก็ต้องพูดในนามของภาครัฐอย่างเงี้ยถูกป่ะเพราะนั้นทุกคลิปมันมี
อืม
ทุกเสียงอ่ะมันมีฟังก์ชันหน้าที่ของตัวเองเพราะนั้นเราคงไม่อยู่ในฐานะแบบ
ใช่ จะไปพูดแทนอะไร
ไอ้พูดได้ใช่
ค่ะ
ได้ใช่
ใช่ฮะ แต่ว่าถามว่าถ้าอย่างนี้ก็ต้องไปถามคนดูว่าเขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงชอบดูเราเราตอบไม่ได้เหมือนกัน
อืม จุดเด่นของเราคือง่าย
ง่ายครับ
เราย่อยง่ายมากกับสองมันมีความเข้าใจทุกอย่างที่ บางองค์กรอย่างที่บอกว่าพอเขาทำมามันเซิร์ฟมันเป็นฟังก์ชันที่เซิร์ฟตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนนั้นนี้หรือข้อมูลที่เขาต้องการจะบอกแต่ของน้องๆมาสามารถย่อยจนเราเข้าใจได้ทั้งหมดและที่
อือฮึ
อืม
สำคัญไม่ทำให้เรากลัว
เออนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะ
และ ไม่ทำให้เราหดหู่เราน่ารักกับน้องประวาน <laughs> เราไม่กลัวว่ามวลน้ำมันจะเบียดอัดมาพร้อมทะเลขยะอย่างนี้
คือเหมือนดูแล้วรู้แหละว่าน้ำเยอะ เพียงแต่ว่าพอนำเสนอมาอย่างเงี้ย
มันน่ารักอ่ะตัว
เรารู้สึกว่าโอเคเอาไหววะไหววะ
แต่อย่างหนึ่งที่เราอยากถามคือ
อืม
ข้อมูลมันเยอะมากกลั่นกรองข้อมูลกันยังไงถึงรู้ว่าอันนี้แหละจริง
มีเป็นทีมครับคือจะมีเป็นทีมหาทำ research หา Data ครับ
เดี๋ยวตายขึ้นมา
ซึ่งทีมนี้จะคัดกรองข้อมูลมาให้ปิงก่อนแล้วรอบหนึ่งครับ
ค่ะ
คือทีม research กับทีมเขียนบทเนี่ยเราจะ
แล้วประกอบกับอู
work กันใกล้ชิดว่า
ครับ
อืม
direction จะเป็นไง
เราอยากได้ข้อมูลไหนและข้อมูลและบทควรจะเป็นแบบไหนและถ้าเกิดบทเป็นแบบนี้ต้องเอาอะไรมาเติมข้อมูลตรงไหนมาเติมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยเป็น เนี่ยทีมอย่างทีมส้วมทีมเรา
วันแววอะไรเงี้ย
อะไรทีมมอนแวลนะก็จะเป็นทีมข้อมูลที่คุยกันเกือบทุกวันประชุมบทกันเกือบทุกวันเอาข้อมูลมาแบกันเอาอันนี้หามาจากอันนี้ได้อันนี้ไปโทรคุยกับอาจารย์คนนี้มาได้อะเอามาแบใส่โต๊ะกันแล้วช่วยกัน discuss กันว่าข้อมูลนี้แปลเป็นบทอะไรยังไงได้บ้างแบบนี้ฮะ
อืม
มี
บนพื้นฐานว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือถ้าเกิดเขารู้ข้อมูลเนี้ยเขาจะไม่เป็นผู้ประสบภัยในระหว่างน้ำ
ค่ะ
ใช่
ท่วมนี้ฮะ
อืมอืมอืม
คือข้อมูลอื่นที่เป็นที่เป็นความจริงและไม่เป็นประโยชน์
ก็ไม่จำเป็นต้องเอามา
ต่อ ก็ไม่จำเป็นต้องเอามา
อ่า
เช่นอะไรบ้างเช่นอะไรบ้าง
เช่นอย่างสมมติถ้าเกิดน้ำมาแล้วอย่างเงี้ย เราควรจะห่วงอะไรก่อนหนึ่งคือชีวิตหรือเปล่าสับคัดเอายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็น
อืม
ที่เป็นประโยชน์
ใช่ครับให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยตัวเองครับไม่ต้องพึ่งคนอื่น
ค่ะ
เป็นเหมือน
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
keyword ที่อยู่ท้ายคลิปตัวแรกอะว่าเราจะไม่เป็นผู้ประสบภัยในภาวะ
ค่ะ
ภัยน้ำท่วมครั้งนี้ได้ยังไง
ซึ่งจะเป็นย้ำทุกคลิปถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
สำคัญเหลือเกินอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเขาหลบแดดแล้วหนีพวกเราไปหมดแล้วสังเกตนะคะเนื่องจากพอข้อมูลมันเยอะอย่างเงี้ยมันมีข้อมูลที่เราทำแล้วมันผิดไหมเพราะว่าพอคลิปอย่างที่
อืม อืมอืม
เออ
บอกมันยากเงี้ย
อืมอืม
แล้วเราต้องมานั่งแก้แบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมคือข้อมูลเราก็ถามว่ามีผิดไหมมัน เท่าที่มี feedback มายังไม่ค่อยมีเนาะ
คือเราว่ามันผิดยากเพราะอะไรเพราะว่าข้อมูลที่เรานำเสนอครับมันเป็นข้อมูลขั้นพื้นฐาน
เดี๋ยวขึ้นมาบนนี้
เรา
เพียง
ดีกว่าไหมครับ
ขึ้นเถอะหนู
ขึ้นเถอะเดี๋ยวรถชน
รถมานะ
แบบรอดน้ำท่วมมานะแต่ตาย
อ่ะ
มัน
เป็นข้อมูลพื้นฐานแล้วก็
คือหลายข้อมูลน่ะมันมีอยู่แล้วตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามทีวีครับแต่เพียงแต่ว่าเรามาจัดวางแล้วก็นำเสนอในรูปแบบใหม่ให้คนเข้าใจง่าย
อืม
ค่ะ
มากขึ้นเท่านั้นเองครับ
อืม
มันก็เลยจะไม่ค่อยผิดและส่วนใหญ่จะนำเสนอเกี่ยวกับเป็นเรื่องของ fact อะครับไม่ค่อยใส่ attitude ลงไปอะฮะ
อืม ใช่ คือทีมข้อมูลกับทีมเขียนบทเราจะชัดเจนว่าเฮ้ยอะไรที่เป็น
ค่ะ
attitude เป็นความคิดทัศนคติความรู้สึกอะ
จะไม่เอาลงไป
จะสกรีนออกให้มากที่สุด
ใช่
อืม
คือมันมีอยู่แล้วแหละที่มันจะหลุดมาบ้างมันจะติดมาบ้างผ่านแบบ ผ่านการเลือกนำเสนอของเราหรือผ่านการอะไรแต่ว่า
อืม
เราพยายามจะเอาออกให้มากที่สุดพยายามจะให้มันมีแต่
อืม
fact ข้อมูลและให้คนเข้าใจ
ค่ะ
fact
ครับ
ตัวนั้น
ค่ะ
อย่างถูกต้องอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็คือเอา
ฮะนี่คือความพยายามของเรา
อคติเอาความรู้สึกส่วนตัวออกให้หมดและเหลือแต่ความจริง
ใช่ใช่ฮะใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
จากข้อมูล
ใช่ครับ
ครับ
เท่านั้นดังนั้นความจริงแท้มันก็จะบิดเบือนได้ยากโอ้ยเลิศ เข้าใจทั้งหมด
ได้รู้มากมายแล้วแต่เดี๋ยวว่าเรื่องนึงที่คนอยากรู้แล้วคนไม่ค่อยไป
อืม
ถามด้วยในสื่ออื่นๆพี่ปอก็คือเรื่องแบบ
อะไร
รายละเอียดในแต่ละคลิปจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันทีละคลิปเลยค่ะ
ตอนที่ 1 รู้จักน้ำท่วมให้มากขึ้น จากที่วิถีของน้ำขึ้นอยู่กับธรรมชาติ กลับกลายมาขึ้นอยู่กับการควบคุมของมนุษย์แทน และเมื่อมีการควบคุม จึงมีความเป็นไปได้ที่จะเสียการควบคุม
ตอนที่ 2 ประเมินสถานการณ์คร่าวๆด้วยตัวเอง อย่างแรกที่คุณจำเป็นต้องรู้คือ จุดยุทธศาสตร์ของตัวเอง รู้จักเขตที่บ้านคุณอยู่ ดูว่าอยู่จุดไหนของแผนที่ ตอนที่ 3 เตรียมให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวน้ำ แม้สิ่งที่เราต้องดูแลในภาวะน้ำท่วมจะเยอะ แต่หากคิดให้ดีๆแล้ว ทุกสิ่งก็ล้วนคิดมาจากชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้น ตรวจสอบรอบบ้าน จัดการสินทรัพย์ เตรียมอยู่กับน้ำ ตอนที่ 4 เตรียมใจสู้ พร้อมอยู่กับน้ำ 3 สิ่งที่ต้องสังเกตคือ ระดับน้ำ ให้พิจารณาระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในพื้นที่ใกล้เคียง ตอนที่ 5 ใจเย็นยามอพยพ หลังการประกาศเตือนภัย เราคงจะพอเห็นได้ว่าหลายพื้นที่ในกรุงเทพเริ่มมีน้ำเข้ามาบ้างแล้ว บางครอบครัวเริ่มทยอยอพยพออก บางครอบครัวก็ยังอยู่กับบ้านตามปกติ
Let's go. OMG. Let's go.